พวกคุณ ไม่เคยรีดนาทาเรนพวกคุณ วัน ตั้งแต่รัฐบาล คิดอ่านที่จะออกกฎหมาย ล้างผิดให้คนทุจริตคนโกงแผ่นดิน ล้างผิดให้คนฆ่าล้างผิดให้คนเผา รัฐบาลเกณฑ์ตำรวจจากทั่วประเทศ มานอนอยู่ตามวัดตามโรงเรียน ผมสงสารตำรวจชั้นผู้น้อยเหล่านั้นเหลือเกินโปรดให้กำลังใจกับตำรวจเหล่านั้นด้วยครับพี่น้องครับ และผมขอส่งข่าวนี้ถึงพี่น้องตำรวจชั้นผู้น้อยทั้งหลาย คุณไม่ต้องกลัว ว่าประชาชนที่มาชุมนุมในเวทีราชดำเนินของผมจะไปฆ่าพวกคุณเหมือนกับที่เสื้อแดงเคยฆ่าพวกคุณ ผมเคยบังคับบัญชา ดูลือนี้นักเรียนอนุบาลก็จะชุมนุมแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่น จึงได้เล่นละครฉากนี้ตบตาเพื่อให้เราระเริงว่าเราชนะแล้วแล้วกลับบ้าน แล้วเขาก็จะทำอย่างที่จ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะบอกเรากลับบ้านเสร็จมันเอากฎหมายปีศาจนี้ขึ้นมาอีก แต่ว่าไหนไหน เขาก็พูดออกมาแล้ว เราตามไปดูข้อเท็จจริงสักหน่อยสิครับ พี่น้องครับ ถ้าวุฒิสภา ลงมติไม่รับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ในวันที่เขาจะประชุมวันไหนก็แล้วแต่ ผลทางกฎหมาย ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 147 มีเพียงว่า ให้ยับยั้งกฎหมายฉบับนี้ไว้180 วัน 180 วันเท่านั้น และ เมื่อถึงวันที่ 181 สส เสนอญัตติ ยกกฎหมายนี้ขึ้นพิจารณาใหม่ ในสภาผู้แทนราษฎร วันไหนสามารถ ลงมติด้วยเสียงของพรรคเพื่อไทยฝ่ายข้างมาก และกฎหมายฉบับนี้ใช้บังคับได้ทันทีครับ พี่น้องตัดสินใจอย่างไรพวกผมเอาอย่างนั้นครับ พี่น้อง จากเวทีต่อต้านที่ราชดำเนินและทั่วประเทศ ยื่นคำขาดต่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง กฎหมายนิรโทษกรรม กฎหมายล้างผิดให้คนโกงคนฆ่าคนเผา ต้องตายจากสภา การที่จะให้วุฒิสมาชิก เพียงแค่ ลงมติ ไม่รับร่าง แล้วทำให้กฎหมายฉบับนี้ยังมีชีวิตอยู่ในสภา รอวันที่จะลุกขึ้นเป็นยักษ์เป็นมารมาเข็นฆ่าประชาชนอีกเราไม่เอายิ่งลักษณ์ต้องจัดการให้มันตายเสียในสภา ไม่เคยมี ในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทย ประชุมกรรมาธิการ1 วัน 1 คืนแปรญัตติเปลี่ยนแปลงร่างกฎหมายทุกอย่างจนจำหน้าเดิมไม่ได้แล้วเอาเข้าสภา ปิดปากฝ่ายค้านไม่ให้อภิปรายข่มขืนใจพวกเราคืนเดียวเสร็จสมใจคุณ เพราะฉะนั้น คุณได้ทำผิดมาตลอดทาง ผิดธรรมเนียมผิดประเพณีผิดข้อบังคับผิดข้อกฎหมายคุณทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยพี่ชายคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องมาปฏิเสธว่าหนูไม่เกี่ยวหนูไม่รู้มึงนั่นแหละรู้ทุกเรื่อง พี่น้องทั้งหลาย เราเป็นคนดี เราเป็นพลเมืองดี เมื่อวุฒิสภา แก้ไข ร่างกฎหมายที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบ ก็เอาร่างที่แก้ไขนั้น ส่งให้ประธานสมศักดิ์ ตอนเย็นวันศุกร์ ประธานสมศักดิ์ก็เรียกประชุมสภาผู้แทน เช้าวันจันทร์ สภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายรัฐบาลเสียงข้างมากอยู่แล้ว ก็ลงมติเห็นชอบตามที่วุฒิสภาแก้ไขทุกประการโดยไม่แก้เลยแม้แต่ตัวเดียว จะมีผลให้กฎหมายนี้ใช้บังคับได้ทันทีและไม่ได้ประโยชน์แก่ทักษิณไม่ได้ประโยชน์แก่คนทุจริตคนไหนไม่ได้ประโยชน์กับคนฆ่าคนเผาให้กฎหมายมีชีวิตต่อไปแต่ไร้ประโยชน์สำหรับพี่ชายคุณ ฝ่ายยุทธศาสตร์ของเรา ปรมาจารย์ทั้งหลายบอกว่า นี่เป็นเพียงตัวอย่าง ไม่ต้องมาทำตาม เพราะว่าโง่มานานแล้วอยากจะอวดฉลาดสักคนก็ไปคิดหาวิธีทำเอาเองก็แล้วกัน จะทำอย่างไรก็ได้ แต่ต้องให้กฎหมายฉบับนี้ ตายไปจากสภา หรือมีชีวิตเป็นกฎหมาย แต่ไม่มีผลล้างผิดในคนชั่วคนโกงคนฆ่าคนเผา ทำได้ทั้งนั้น นี่ไม่ใช่ข้อเสนอของเรา แต่บรรดาอาจารย์เขาชี้ทางสวรรค์ให้จะเดินหรือไม่ตัดสินใจเอาเองยิ่งลักษณ์ แต่ว่าในนามของประชาชน ที่ลุกขึ้นมาต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ แกนนำได้ระดับรับฟัง แล้วเอามาพิจารณาแล้ว ได้มีโอกาสให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรทราบว่า คุณจะต้องทำทุกอย่างวิธีไหนก็ตามใจคุณแต่กฎหมายฉบับนี้จะต้องตายถูกลบออกจากสารบบของสภาภายในวันจันทร์ไม่เกิน6 โมงเย็น ไม่ให้เวลาคุณนานกว่านี้อีกแล้วยกยิ่งลักษณ์ รวมทั้งสมุนบริวารทั้งหลายให้ทราบว่า นี่เป็นคำประกาศ ไม่ใช่ข้อเสนอ เพราะฉะนั้นไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น